สวัสดีค่ะหมิวรดิตาหงสมัติค่ะ พบกับช่องหมิวโฉมงามค่ะ ช่องที่จะตีแผ่ทุกเรื่องเกี่ยวกับนางงามนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ลึกรู้จริง รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับนางงามค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมิวจะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักค่ะ กับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เธอเนี่ยมีความฝันแล้วก็รักในการประกวดนะคะ เพราะว่าต่อให้เธอนะคะจะเจอความยากลำบากแค่ไหนนะคะ เธอก็ไม่สนใจค่ะ นั่นก็คือมารีเอสเธอร์บังกูราค่ะ Miss Universe เซียร่าลีโอนนะคะปี 2018 ค่ะ ถ้าใครฟังประเทศเซียร่าลีโอนเนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นประเทศอะไร เพราะว่าเป็นประเทศที่ฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเลย ซึ่งหมิวก็เพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานนั่นเองค่ะ จะบอกก่อนนะคะว่าประเทศเซียร่าลีโอนเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆค่ะ ทางฝั่งแอฟริกาตะวันตกค่ะ เรื่องของเธอเนี่ยทำให้หมิวรู้สึกตกใจนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะหมิวก็รู้สึกว่าสนใจในผู้หญิงคนนี้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะผู้ชม เพราะว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วอะค่ะที่ทุกคนน่าจะจำกันได้อยู่เนาะว่าประเทศไทยของเราอะค่ะได้เป็นประเทศที่เจ้าภาพนะคะในการจัดประกวด Miss Universe ค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะก็มีมารีเอสเธอร์ค่ะ เธอก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดนะคะ ที่เดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยของเราค่ะ แต่เธอเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยกว่า 2 สัปดาห์เลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเธอถึงใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาถึงนานจัง เดี๋ยววันนี้ค่ะหมิวจะมาไขข้อสงสัยนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้รู้จักกับประเทศเซียราลีโอนกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นเลยนะคะ เธอเนี่ยจะต้องเดินทางจากประเทศของเธอเนี่ยเซียร่าลีโอนนะคะ ไปกว่า 3,068 กิโลเมตรนะคะ เพราะว่าในประเทศของเธอเนี่ยคือไม่สามารถใช้เครื่องบินได้ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีสงครามนะคะ กลางเมืองนั่นเองค่ะ เธอจึงต้องนั่งเรือนะคะ จากประเทศเซียราลีโอนนะคะ แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ประเทศไนจีเรียค่ะ เพราะว่าที่ประเทศไนจีเรียค่ะ มีสถานทูตไทยค่ะ และเธอนะคะต้องมาทำวีซ่าที่นี่นะคะ เพื่อที่จะเดินทางมายันประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ และก็ยังไม่พอนะคะที่ประเทศไนจีเรียค่ะ ก็ยังไม่มีเครื่องบินค่ะ เธอจึงต้องนั่งเรือนะคะ จากไนจีเรียค่ะ ไปที่เอธิโอเปียค่ะ อีกกว่า 4,894 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ แล้วถึงได้นั่งเครื่องจากเอธิโอเปียค่ะ มาถึงที่สุวรรณภูมิของเรานะคะ อีกกว่า 12,902 กิโลเมตรนะคะ เรียกได้ว่าระยะทางอะค่ะ กว่าจะมาถึงที่กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึง 2 สัปดาห์ แล้วก็มีระยะทางกว่า 20,000 กว่ากิโลเลยก็ว่าได้ค่ะ เรียกได้ว่าข้ามทวีปนะคะ หรือว่าระยะทางเนี่ยเกินครึ่งเส้นรอบโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่พอเธอมาถึงนะคะที่ประเทศไทยนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยมาไม่ถึงทันเวลาของกองประกวดค่ะ เธอจึงได้แค่ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ แต่เธอไม่มีโอกาสได้ขึ้นรอบประกวดกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ค่ะและประเด็นต่อมานะคะความน่าสนใจยังไม่จบค่ะเพราะว่าประเทศของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าใครที่เกิดมาเป็นผู้หญิงของประเทศนี้นะคะคือจะถือว่าคุณเนี่ยโชคร้ายมากๆโชคร้ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะท่ามกลางสงครามกลางเมืองค่ะที่ระอุมาตั้งแต่ปี 1991 นะคะเพิ่งสงบค่ะผู้หญิงประเทศนี้นะคะมักจะแต่งงานก่อนอายุ 18 เสมอค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะผู้หญิงประเทศนี้นะคะจะตั้งครรภ์ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนกันเกือบหมดเลยแล้วก็มีอัตราการข่มขืนเนี่ยที่สูงมากๆเรียกได้ว่าเกินครึ่งของคดีข่มขืนเนี่ยค่ะจะไม่มีการถูกจับเลยผู้หญิงที่เซียร่าลีโอนเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงอะค่ะจะมีอัตราการตั้งครรภ์เนี่ยที่สูงที่สุดในโลกและด้วยหลักตามความเชื่อทางวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ศาสนาที่นี่นะคะผู้หญิงในประเทศนี้ค่ะทุกคนจะต้องถูกขลิบอวัยวะเพศทุกคนนะคะประเทศนี้นะคะเด็กผู้หญิงนะคะ1ใน3ค่ะได้รับการศึกษานะคะไม่ถึง1ใน3มัธยมศึกษาตอนต้นนั่นเองค่ะเพราะกระทรวงศึกษาธิการของประเทศนี้ค่ะมีการออกคำสั่งค่ะว่าห้ามเด็กที่ตั้งครรภ์เรียนหนังสือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ย้อนแย้งกับข้อแรกๆนะคะที่หมิวได้พูดมาค่ะซึ่งมันฟังดูอาจจะขัดแย้งกันนะคะแต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นค่ะความขัดแย้งทางการเมืองนะคะที่มีอย่างมากค่ะเพราะว่ามีการทุจริตนะคะในการเลือกตั้งค่ะที่เกิดขึ้นบ่อยมากๆแทบจะเป็นที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้แล้วก็สงครามกลางเมืองค่ะของที่นี่นะคะก็มียอดผู้เสียชีวิตเนี่ยที่พุ่งสูงถึง 200,000 กว่าคนเลยก็ว่าได้ยังไม่พอค่ะประเทศนี้นะคะยังมีต้นกำเนิดของเชื้ออีโบลาค่ะแล้วประเทศนี้นะคะขึ้นชื่อในเรื่องของการขุดเพชรนะคะไปขายนะคะแล้วรายได้เนี่ยก็ดันไปอยู่ที่ชนชั้นสูงหมดค่ะแล้วนี่แหละค่ะเป็นความโชคร้ายที่ผู้หญิงคนนี้นะคะและผู้หญิงในประเทศของเขาต้องเจอแต่ว่าตอนนี้ค่ะในหลายเวทีของการประกวดนะคะก็ได้มีแนวคิดในการช่วยลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ผลักดันความสามารถของผู้หญิงนะคะแล้วก็ให้ความเท่าเทียมกันในเรื่องของเพศแบบไม่มีการจำกัดความสามารถนะคะอีกหนึ่งหัวข้อตรงนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนะคะกำลังให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะแล้วหมิวนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะให้เพื่อนผู้หญิงด้วยกันหรือผู้หญิงที่อยู่ที่เซียร่าลีโอนนะคะว่าให้พวกเขาเนี่ยสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะได้สู้กับชีวิตต่อไปนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆรู้สึกเหมือนหมิวหรือเปล่าคะเพราะตลอดเวลาที่หมิวฟังเรื่องราวของเธอเนี่ยเราได้เห็นถึงความลำบากนะคะกว่าที่เขาจะผ่านอุปสรรคแต่ละอย่างมาได้เนี่ยคือมันยากลำบากมากๆแต่ว่าเขานะคะก็ไม่ได้เก็บมาบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะเขาก็เดินทางตามความฝันของตัวเองพอหมิวเห็นเนี่ยหมิวก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้รับพลังบวกแล้วก็เพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วหมิวก็หวังว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็นกำลังใจดีๆนะคะให้กับคนที่มีความฝันนะคะได้กล้าที่จะลงมือทำให้สำเร็จนะคะแล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะติชมคลิปนะคะว่า อยากจะให้หมิวทำคลิปอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ